พุทธประเพณีแห่งการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาปรากฏสร้างมหาปิติ ในวันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 โดยพุทธบริษัทรวมใจร่วมสร้างมหาทานบารมี ในพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ 10,000 รูปนานาชาติ จัดขึ้นอย่างงดงาม ณ ถนนนิพัทธ์อุทิศ 3 อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีชาวพุทธจากประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ เมียนมา และนานาชาติ เดินทางมาสั่งสมบุญในครั้งนี้อย่างเนืองแน่น ทั้งนี้ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวชิระมังคลาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนใต้ เจ้าอาวาสวัดกระพังสุรินทร์ พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และได้รับเกียรติจากพลตรีปกรณ์ จันทรโชตะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 42 เป็นประธานฝ่ายฆราวาส มหาสังฆทานนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 20 คืองานบุญประเพณีประจำเมืองครั้งยิ่งใหญ่ ที่รวมใจชาวพุทธทุกภาคส่วนให้แน่นแฟ้นเป็นหนึ่งเดียวกัน ในท่ามกลางบุญพิธีศักดิ์สิทธิ์ ทุกท่านได้กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ แสดงออกถึงความเป็นชาวพุทธผู้เปี่ยมไปด้วยพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ โดยพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาไปจนตลอดชีวิต กระแสทานแห่งบุญสว่างไสวแผ่ขยายมาจากกลางดวงใจของพุทธบริษัท ที่บัดนี้ได้พร้อมใจเจริญสมาธิภาวนา กลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อเตรียมรองรับมหากุศลกับการถวายมหาสังฆทาน งานบุญประเพณีครั้งยิ่งใหญ่ด้วยความปีติอิ่มเอมใจ ภายใต้บรรยากาศอันงดงาม ณ ใจกลางนครแห่งบุญ พุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และได้พร้อมใจกันกล่าวคำอธิษฐานจิต ยังดวงจิตให้เบิกบานสว่างไสว สร้างความเข้มแข็งให้บังเกิดแก่พระพุทธศาสนา พร้อมเผยแพร่วัฒนธรรมอันดีงามไปสู่สายตานานาอารยประเทศ พิธีตักบาตรพระ 10,000 รูปนานาชาติปีที่ 20 คืองานบุญประเพณีตักบาตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดสงขลา จัดขึ้นด้วยปรารถนาจะส่งกำลังใจไปถึงคณะสงฆ์ผู้หยัดสู้เพื่อพระพุทธศาสนา โดยได้ทำพิธีมอบข้าวสารอาหารแห้งช่วยเหลือคณะสงฆ์ 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ถวายเป็นกำลังใจแด่หมู่สงฆ์ผู้อุทิศชีวิต รักษาพระพุทธศาสนาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ทัศนานุตริยะนำความเป็นสิริมงคลมาสู่ทุกดวงใจ เมื่อพระสงฆ์ 10,000 รูปได้แปรแถวเข้าสู่พื้นที่ลานบุญ ใจกลางนครแห่งพระ นำมาซึ่งความเลื่อมใส สร้างมหาปิติเปี่ยมล้นในดวงใจ นับเป็นบุญญาลาภอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้ตักบาตรแด่หมู่สงฆ์จาก 4 ประเทศ ได้แก่ มาเลเซีย สิงคโปร์ เมียนมา และจาก 14 จังหวัดภาคใต้ของประเทศไทย เมตตาเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญ เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกัน
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในการตักบาตรพระ 10,000 รูปในวันนี้ เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นได้ยากมากนะครับ เพราะว่ากว่าที่พระสงฆ์จำนวนเยอะๆอย่างนี้มาร่วมกันในสถานที่แห่งนี้ใจกลางเมืองหาดใหญ่ ผู้คนมากหน้าหลากหลายทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ แล้วก็พระสงฆ์ 4 ประเทศมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็ รู้สึกภูมิใจนะครับภูมิใจว่าศาสนาพุทธของเราจะได้ดำรงสืบไปในภายภาคหน้าต่อไปครับผม
ภูมิใจมากที่จัดงานนี้สำเร็จในวันนี้ การจัดงานไม่ใช่ง่าย ๆ แต่คณะกรรมการทุกคนก็ด้วยความเต็มใจ อาสาที่จะช่วยกันจัดงานในวันนี้ แล้วก็การจัดงานนี้ ได้ประสบความสำเร็จก็มีความภูมิใจ เพราะว่าเราได้ยอยกพระพุทธศาสนา เราก็ได้ทำให้หาดใหญ่เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ทุกคนยินดีที่จะมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาในด้านพุทธศาสนาเนี่ยมาจนเต็มไปหมดทุกคนมีแต่ความภูมิใจนะคะ
งานนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ก็ดีใจมากค่ะ ไม่นึกเลยว่าจะมีพระหมื่นรูปจริง ๆ ค่ะ ก็ถ้าปีละครั้งแบบนี้ก็ดีค่ะ เพราะว่าชาวมาเลคึกคักมาก แล้วก็ชาวเมียนมาก็มาด้วย ก็เห็นทั้งชาวจีน ทั้งชาวมาเลทั้งเมียนมาก็มากันเยอะอยู่ค่ะ ก็หลายคนก็เหมือนกับรอว่าเออปีหนึ่งได้ตักบาตรใหญ่ ๆ ครั้งหนึ่งเงี้ยค่ะ
มาตักบาตรหาดใหญ่ครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ วันนี้ยิ่งได้มาเติมบุญตักบาตรพระหมื่นรูปยิ่งปลื้มใจรู้สึกดีมากค่ะ ตอนตักบาตรรู้สึกปลื้มปริ่มเข้าไปในใจ แล้วก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้ทำมีกิจกรรมดีๆ อย่างนี้อยากให้จัดทุกปีค่ะ อยากขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการจัดงานนี้ ไม่ว่าจะเป็นคณะผู้ใหญ่แล้วก็ผู้นำบุญต่างๆ รวมถึงพระอาจารย์ทั้งหมดหมื่นรูป เป็นผู้นำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้เรามีทุกวันนี้เลยค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นงานตักบาตรนานาชาตินะคะทำให้ชาวต่างชาตินะคะได้รู้จักวัฒนธรรมของคนไทย แล้วก็ทำให้หาดใหญ่เนี่ยเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกค่ะ ปีหน้านะคะก็ขอเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะมาร่วมทำบุญตักบาตรอำเภอหาดใหญ่ของเรานะคะ ซึ่งก็มีชาวต่างชาติตั้งแต่ชาวมาเลเซีย สิงคโปร์ชาวจีน หรือว่าอเมริกาก็มากันมากมายเลยนะคะ พวกเรานะคะ คนที่เป็นคนจัดงานเนี่ยก็ตั้งใจอย่างเต็มที่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีพระจากทั้ง 77 จังหวัดมาทำพิธีกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมงานด้วยค่ะปีหน้า แล้วก็ทุกๆ ปีเลยค่ะ
งานนี้ค่ะมีความสำคัญมากๆ ทั้งในเชิงของเศรษฐกิจ แล้วก็พวกเราอะค่ะ เราก็อยากจะหาเขาเรียกเหมือนสถานที่แสวงบุญ แล้วสำหรับหาดใหญ่เนี่ยก็ใกล้กับภูเก็ตนิดเดียวเอง ก็เลยคิดว่าเป็นที่ที่เหมาะสมมากๆค่ะ ที่จะจัดงานตักบาตร10,000 รูปขึ้นมา แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ทั่วทั้งประเทศเลยรวมถึงทั้งในภาคใต้ทุกคนเนี่ยอยากให้มาทุกคนนะคะ มาหาดใหญ่ในทุก ๆ เดือนสิงหาคมค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุค่ะ
ทานกุศลในการรวมใจถวายวัตถุทานอันประณีตแด่หมู่สงฆ์ ผู้เป็นสาวกแห่งพระตถาคตเจ้า คือภาพงดงามที่จะติดตราตรึงในดวงใจ คือมหากุศลที่จะเชื่อมใจพุทธศาสนิกชนทุกเชื้อชาติ ทุกเพศทุกวัยให้เป็นหนึ่งเดียวกัน พร้อมส่งกำลังใจช่วยเหลือคณะสงฆ์ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ พี่น้องประชาชน ครู ทหาร ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ให้มีขวัญกำลังใจที่จะพิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา ให้เรืองรองคงอยู่คู่แผ่นดินด้ามขวานทองของไทย ไปตราบนานเท่านาน
ดีใจที่เราช่วยกัน ที่ช่วยกันดู ช่วยกันทำ ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด หากเพียงแต่เรายังคงให้สัญญาว่าทุกวันจะทำให้ดี ให้ดีกว่านี้ หากเพียงแต่เรามีใจที่คิดดีที่หวังดีมันคงไม่เกินความตั้งใจ มาช่วยทำให้ดีอย่างเก่า ให้โลกเรางดงามเรื่อยไป ชีวิตเราคงดูสดใส เหมือนใจต้องการ ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด หากเพียงแต่เรายังคงให้สัญญาว่าทุกวันจะทำให้ดี ให้ดีกว่านี้ หากเพียงแต่เรามีใจที่คิดดีที่หวังดีมันคงไม่เกินความตั้งใจ มาช่วยทำให้ดีอย่างเก่า ให้โลกเรางดงามเรื่อยไป ชีวิตเราคงดูสดใสเหมือนใจต้องการ ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด